สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยเนาะ มีรถแทรกเตอร์เข้ามาใหม่เหมือนเดิมนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่เป็นคอยันม่านะคะ อยากหา สามสิบเก้า แรงม้า ห้าสิบเอ็ด แรงม้าเนาะ ไว้ใช้งานสภาพเดิมๆนะ รถสภาพเดิมๆไม่ได้ปรับปรุงอะไรนะคะ ก็ทางร้านเราตอนนี้เพิ่งมีเข้ามานะคะ ตอนนี้มีเข้ามาหลายคันเลยเนาะ ให้เลือกนะคะ สวยๆทุกคันเลย แต่ว่าวันนี้หนูเอาตัวนี้มาเปิดให้ดูก่อนนะคะ ตัวนี้มาเปิดให้ดูก่อน ตัวนี้นะคะ ลงมาจากรถหกล้อนะคะเราแค่ขับมาจอดล้างทำความสะอาดเท่านั้นนะ ไม่ได้ผ่านการรื้อซ่อมทำเปลี่ยนแกะนะจุดใดๆเลยนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ล้อยางคู่หน้าเรายังไม่ได้เปลี่ยนให้เลยนะคะ มันยังล้นๆอยู่เลยเนาะ เพราะว่าตัวนี้แบบเดิมจริงๆนะคะ เดี๋ยวถ้าพี่ๆท่านใดที่สนใจเดี๋ยวเปลี่ยนยางหน้าให้ของใหม่ด้วยนะ ก็คืองานเร่งงานเผาจริงๆนะคะ หนูก็รีบมารีวิวให้ฟัง สำหรับตัวนี้ อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะคะ ขนาด สามสิบเก้า แรงม้า สภาพพร้อมใช้งานเดิมแท้ทุกจุดนะ อืม รอยมาร์กยังอยู่ครบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรอยมาร์กในส่วนของตัวเครื่องหรือว่ารอยมาร์กตรงกระทะล้อนะ ยังอยู่ครบเลยเนาะ พี่ๆท่านใดที่ชอบความเดิมนะคะ ตัวนี้ชอบแน่นอนนะคะ จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีเล่มทะเบียนครบเลยนะคะสำหรับตัวนี้ทางร้านเราก็ติดตั้งเซตนะคะ ไว้ให้เป็นอุปกรณ์สองชิ้นนะ ใบมีดดันดินหน้านะคะ คู่ตัวมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ด้านหลังทางร้านเราเสริมให้เป็นผานพวนของ CMT เดี๋ยวหนูขึ้นรูปให้ชมนะคะ ตามนี้เลย เป็นผานพวนพวงนี้เลยนะคะของ CMT นะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่อยากได้อุปกรณ์ชิ้นที่สาม ชิ้นที่สี่ เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวทักมาพูดคุยกันหลังไมค์สำหรับวันนี้เดี๋ยวให้ดูในส่วนของอุปกรณ์ตามเซตนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะแจ้งราคาในเซตนี้นะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัวล้อสีทองนะคะ เครื่องยนต์ สาม ที เอ็น วี แปดแปด นะคะ สามสูบระบายความร้อนด้วยน้ำขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ ดับเบิลยู ดี เครื่องยนต์ใช้งานได้ตามปกติสตาร์ทติดง่ายซิลไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มนะคะ ระบบการทำงานทุกจุดครบนะคะ ครบสมบูรณ์เลยสำหรับตัวนี้นะ เอามาเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เช็คสภาพอย่างเดียวเนาะว่ามันดีหรือยังดีพอหรือยังนะคะ ก็คือตัวนี้ดีพอที่จะส่งออกได้แล้วนะคะสำหรับตัวนี้อุปกรณ์ตามที่หนูแจ้งใบมีดดันดินหน้าอุปกรณ์ด้านหลังเป็นผานพวนนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวหนูแจ้งราคาเลยนะ ตัวนี้จะอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้นะคะ ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้ว พี่ๆท่านใดที่สนใจติดต่อมาหาน้ำตาลได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ตามนี้เลย ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด นะคะ หรือว่า ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า เก้า หนึ่ง สาม สาม เก้า ไอ ดี ไลน์ น้ำตาล สองหกหนึ่งหนึ่ง สนใจตัวนี้นะคะ ก็ทักมาบอกเลยนะว่าสนใจตัวนี้นะ เผื่อสินค้าได้ถูกขายถูกจองไปเนาะ พี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเที่ยวเสียเวลานะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาก็ดูออนไลน์กันก็ได้นะ แอดไลน์มาพูดคุยสอบถามรายละเอียดให้ชัดเจนเลยนะ แล้วก็ส่งรูปส่งคลิปให้ดูนะคะ ถ้าไว้วางใจก็วางมัดจำกันได้เลย หนึ่งถึงสองหมื่น นะคะ ส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับสินค้านะคะ ส่งจริงส่งชัวร์อย่างแน่นอนเนาะ ส่งจริงส่งชัวร์อย่างแน่นอนเนาะ ถ้าไม่มั่นใจทักมาได้เลยนะ ทางร้านเรามีทุกแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook มีทั้งเพจนะคะ ก็คือมีครบเลยเนาะ ชื่อเดียวกันค่ะ วรทิพย์แทรกเตอร์เนาะ ก็ search หากันได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เอาไปเหอะตัวนี้นะคะ สวยแน่นอนเนาะตัวนี้สวยแน่นอน เดี๋ยวหนูพาชมนะคะ ตรงเครื่องนะคะยังรอย mark ยังชัดยังแจ่มอยู่เลยนะ ตัวนี้ปี หกสอง นะคะแล้วยางคู่หน้าทางร้านเราเปลี่ยนให้ใหม่นะ แต่ว่าเรายังไม่ได้มีเวลาเปลี่ยนเนาะพอดีว่ารถเพิ่งมาถึงเพิ่งล้างทำความสะอาดเอามาอัดรีวิวกันเลยนะ เดี๋ยวยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ยางหลังสวยอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนนะคะส่วนพี่ท่านใดที่อยากได้อุปกรณ์ชิ้นที่ สาม สี่ ห้า เพิ่มนะคะ อยากจะได้เป็นโรตารี่หางตัดหญ้าหรือว่าผานบุกเบิกนะทางร้านเรามีจำหน่ายครบเลยนะ สนใจทักมาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ อันนี้ก็เป็นใบมีดดันดินหน้าคู่ตัวของยันม่ามาเลย อุปกรณ์ด้านหลังเป็นผาน CMT เนาะ เจ้านี้แบรนด์ดังอยู่แล้วนะคะ พี่ๆได้ไปก็คือไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะ ก็ให้ชมประมาณนี้ละกันเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ช่องนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้ซื้อขายกันนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะ ทักมาหาน้ำตาลได้เลยนะคะ เดี๋ยวเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือนะคะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ อยู่ใกล้ๆกับโลตัสตลาดท่ามะเขือเนาะ ก็ตั้ง จี พี เอส กันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ให้ชมเท่านี้นะคะ สนใจยังไงอย่าลืมทักหาน้ำตาลนะคะ สนใจยันม่าสามสิบเก้าแรงม้า ทักหาวรทิพย์แทรกเตอร์กำแพงเพชรได้เลยค่ะ